สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ พบกันอีกแล้วกับช่อง H Coin lover นะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูเหรียญที่ผมสะสมไว้นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญ2 บาทนะครับ อันนี้ก็เบื้องต้นก็จะคัดแยกแค่พศอย่างเดียวนะครับ ยังไม่ได้ดูความผิดปกติเหรียญอะไรทั้งสิ้นนะครับ เพราะเมื่อก่อนตอนที่ผมสะสม ยังไม่มี ข้อมูลเกี่ยวกับพระเศียรกลับ หรือเหรียญเป็นสีเงิน หรือเหรียญผิดปกติแบบนู้นแบบนี้ที่เขารับซื้อกันในปัจจุบันนะครับ คราวนี้ก็เลยหรือ จะลอง หาดูนะครับว่าจะมีบ้างไหม จะสะสมตาม อันดับของการผลิตเหรียญนะครับ ซึ่ง ในข้อมูลของแต่ละช่องนะครับ ที่ผม เคยดูผ่านๆมานะครับ ข้อมูลก็อาจจะไม่ตรงกันนะครับ ก็เลยทำให้สับสน ว่าพศไหน ผลิตเท่าไหร่พศไหนเป็นอันดับ1อันดับ2อะไรเงี้ยครับ เพราะว่าข้อมูลยังไม่ชัดเจนนะครับ ซึ่ง บางท่านก็ยังสับสนกับข้อมูลนะครับ ผมก็ยังสับสนเหมือนกันนะครับว่าสรุปแล้ว ปี 51 กับปี 57 นะครับ อันไหนเป็นอันดับ1นะครับ ซึ่งข้อมูลที่ผมมี ก็เป็นข้อมูลเดียวที่ผม ไปเปิดเจอนะครับ แต่ไม่ขอ เอ่ย ชื่อของเขานะครับ ก็คือ ปี 2557 นะครับ มีการผลิตอยู่ที่ 3,028,100 เหรียญนะครับ ปี 57 นะครับ ซึ่ง ข้อมูลที่ผมได้ก็คืออยู่อันดับ1นะครับ ในการ ผลิตนะครับ คือผลิตน้อย อันนี้คือปี 57 นะครับ ก็เก็บได้เยอะพอสมควรนะครับ เพราะหลายปีนะครับที่ผมเก็บไว้ แต่ยังไม่ได้คัด เหรียญที่มีความผิดปกตินะครับ คือคัดแค่พศแยกพศไว้เฉยๆนะครับ ส่วนปี ลำดับที่ 2 เป็นปี 2551 นะครับ อันนี้คือข้อมูลที่ผมได้มานะครับ จาก เพจหนึ่งนะครับ ก็ยังไม่เชื่อ 100% นะครับ เพราะว่ามีข้อมูลขัดแย้งกันระหว่างหลายๆช่องนะครับ ที่ มีข้อมูลอันดับเหรียญไม่ตรงกันนะครับ ส่วนปี 2551 นี้นะครับ ผมก็เก็บได้แค่นี้นะครับ ซึ่ง ก็หายากพอสมควรนะครับ ปี 2551 ข้อมูลของผมนะครับ ก็คือผลิตที่ 10 ล้านกับอีก 4,000 เหรียญนะครับ อันนี้ 10 ล้านกับอีก 4,000 เหรียญ แต่ทำไมผมหาได้น้อยจัง นะ <laughs> ครับ ส่วนปีที่ผลิต ตั้ง แค่ 3 ล้านนะครับ แต่ผมหาได้เยอะมากเลย นะครับ ก็เลยสับสนกับข้อมูลอยู่นะครับ ส่วนปีต่อไปนะครับ คืออันดับ 3 ปี 2548 นะครับ ซึ่งจำนวนการผลิตก็ถือว่าเยอะนะครับ 60 ล้านเหรียญ อันนี้คือปี 48 ที่ผมเก็บนะครับ ก็เยอะอยู่นะครับ ปี 48 ที่เราสามารถหาได้ อันนี้ผมก็เก็บมาประมาณ 3 ปี กว่าๆแล้วล่ะครับ ก็เก็บได้แค่นี้นะครับ ซึ่ง ช่วงนั้นก็เก็บบ้างไม่เก็บบ้างนะครับ อันนี้มาดูปี 2549 นะครับ การผลิตก็อยู่ที่ 107 ล้าน เกือบ 108 ล้านนะครับ ปี 2559ของผมน่าจะเป็นในนี้ทั้งหมดนะครับ นี่เลยปี 59 นะครับ ซึ่งก็ถือว่าเยอะตามจำนวนที่เขาผลิตนั่นแหละครับ 107 เกือบ 108 ล้านนะครับ คราวนี้ที่ผมสะสมนะครับ ก็จะมี ความคลาดเคลื่อนระหว่างข้อมูลนะครับ ก็เลยทำให้งงนะครับ ว่าจะสะสม อันไหนดีนะครับ เพราะว่าข้อมูลไม่ตรงกัน ผมก็เลยเก็บปี 52 ไว้ด้วยนะครับ ปี 52 นะครับ ข้อมูลที่ผมมีก็คือ 244 กว่าล้านเหรียญนะครับ 244 กว่าล้านเหรียญแต่ผมหาได้แค่นี้ นะครับ ส่วนปี 2550 นะครับ ซึ่งอันนี้ก็มี ฟังจากที่เขาเล่ามาหลายๆที่นะครับ จำนวนการผลิตถือว่าเยอะนะครับ ทั้งหมด 232 ล้านนะครับ 232 ล้านกับอีก100,000 กว่าเหรียญนะครับ ซึ่งถือว่าเยอะ แต่ ทำไมหายากครับ นี้ผมหามาตั้ง 3 ปีกว่าๆนะครับ ได้แค่นี้เองนะครับปี 50 บวกกับ ที่เช่ามาด้วยนะครับ เพราะว่ามันหายากครับ ก็เลยมี แบบที่เช่ามาด้วยนะครับ ที่เช่ามานี้เขาใส่กล่อง นี้เช่ามาก็ในราคาไม่แพงนะครับ ซึ่งตอนนั้นที่ผมเช่าก็ อยู่ที่เหรียญละ7 บาทนะครับ ปี 50 ผมก็เลยเช่ามายกทั้งม้วนเลยครับ ปี 50 ก็เลยได้เพิ่มขึ้นมา เพราะปกติผมหาเองหายากมากครับ ปกติที่ผมหา ก็จะได้ แค่นี้เลยครับ แค่ถุงนี้นะครับ ประมาณเกือบ 20 เหรียญ ก็เลยเช่ามาด้วยนะครับ เผื่ออนาคตราคาจะแรงนะครับ ปี 50 เพราะว่าเป็นเหรียญที่มีปมนะครับ คือเหมือนกับว่า ผลิต ไม่ครบทั้ง 232 ล้านเหรียญนะครับ เพราะว่าถ้าครบน่าจะหาง่ายกว่านี้นะครับ ส่วนเหรียญพศอื่นๆนะครับ ก็ ไม่มีแล้วนะครับ ก็จะสะสม 1-6 อันดับนะครับ ส่วนอันดับที่มีข้อมูลคลาดเคลื่อนผมก็เก็บบ้างไม่เก็บบ้างนะครับ มันก็เลยได้แค่ 6 เหรียญ 2 บาทสีเงินนะครับ เพื่อนๆลองสังเกต ตามร้านค้าแล้วก็ที่เขาทอนเงินมานะครับ ไม่ค่อยเห็นแล้วนะครับ ตอนนี้เหรียญ2 บาทสีเงิน ไม่เห็นจากร้านค้าเลยนะครับ ก็เลยคิดว่าเป็นเหรียญที่น่าเก็บสะสมอยู่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เอาเหรียญมาให้ดูก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ถ้าผมส่องเหรียญแล้วเจอ สิ่งผิดปกติ หรือเหรียญที่แปลกๆนะครับ ก็จะเอามาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ ขอบคุณครับ